ก็เลยเขาไปแม่ไปวัด
อืม
วันนี้นอนแล้ว เขาก็นอนวางหัน
อืม เรานอนสิบ่ทันได้ปลุกเลา
เออ นี่แฟน
ได้ปลามาใส่
อันนี้พญาอื่นเอาปลาขอนอยู่นี่อันนี้ปลา
อ๋อ ได้ปลาแมวเลยพ่อปลา
แฟนออกมาเอามาว่าน
ปลานิล
เขาไปตกกันเลย
แม่นปลานิ่นกับปลาตะเพียน
อืม มีไข่บ่
มันก็สิว่าคำมันก็สิว่าไข่ดอกลูกมันสิออกแล้วไข่เลย
บ่ไข่ดอกยามนี้ดอก นึ่งติบัดนี้ ต้ม
ปิ้งบ่
ต้มนั่นเป็นหยังไง
ต้มปลานิ่นเนี่ย
เออ
ครับ
ต้มอย่างนั้น บ่ายจั่งสิไป คันเลานอนอยู่สิบ่ทันได้ไปอันนั้น
ก็เลยปลูกยังไงกับลูก มันบ่ว่านมาฮอดก็
ผู้ใดไปนอนอยู่พุ่น
บ่มีอันนั้นถงปูนต้น
โอ้ อันนี้เขาตัดเนี่ยเขาสิเฮ็ดโรงจอดรถติ เอาเหล็กมาแหม
จักแล้วเขาเหล็กมาลงหมู่บ้านอันบ่นี่เหล็กสิไปเฮ็ดโรงแรม
มันบ่ นั่นล่ะกันโรงแรม
เออ สิแม่นติ
เมื่อคืนก็เปลี่ยนกันบ่ได้นอนเลยติแม่
บ่แม่นแต่ตี 2บ่ได้นอน แต่ว่าคันขึ้นมาก็ดีๆอยู่เด้
เออ
แต่ว่าคันเป็นนี่คือปั๊บ
ก็หลับไปเลย
บ่หลับแต่ว่า
หายใจคัดๆบ่
อืม
เขาค้ากนำจ้ะว่ะจนเมื่อย
อืม
ผู้สิเป็นแนวใหม่แม่นผู้พี่ติ
อืม อืม
อันนี้ว่าสิป่นกินกับสมผัก
ตาแซ่บแท้ป่นปลาเข็งน้อย
มันท่านสิต้มก็สิต้มไว้ที่ครัวไว้จะทอดไว้สาเท่านั้นแหละ
เออ
ก็บ่วิดแล้วไป
ก็เลยอั่นเขามาหาแม่พร้อมมันพู้นแหล้วแม่นวันที่เก้าแม่นบ่จั่งสิได้โง่มาอีก
จังว่า
เพราะมันไปแต่ทางพู้น
ลงไปทางปุ่นเบิด
ไปอยู่ลอง แม่น วันที่เก้ามันหยุดเดินทางมื้อหนึ่งมันไกล
ไปวัดว่างันก็ทำท่าทำทางสิขึ้นอยู่ก็เลยเฝ้าไปฮอดบ่ใช่ฮอดบาทดิ
เข้าวัด ค่ะ
เอาไปตั้งไว้แล้วก็มาเลย
อืม
เจ้าผิดเราก็ตามมาให้ว่างัน
เออขนาด
ชีวิตแล้วขึ้นไปเจ็บบางไงขึ้นเทิง
ได้สิดอก
นั่นละ
ยังไงนอนหลับ
มื้อนี้วันกิน
วันพระติมื้อนี้
ไม่นัดก็เบิ่งช่วยกัน
นั่นแหละนั่งหันละเขาไปโลดเวลาก็นั่งเขาเผลอบ่ได้
ย้านเราตื่น
อืม
หมอโทรมาว่านี่กันบ่จอนี่ก็คือ
อืมก็นี่ต่อคอ
หมู่แม่นี่
อืม
สิบ่เห็นเราเลยกันย่ำเป็นย่ำขึ้นไปว่าอย่าห่างเรา
ครับ
อืม
เราสิ ไปเลยจังซี่นะ
น้องก็เข้า24 ชั่วโมง
โอ้ยมื้อนั้น เขาสั่นจะ เอแหละลงเลยอ๋อ
อ้อ
แม่ก็ต้องสินทีทั้ง
อืม
แลนทั้งหาโทรศัพท์
อืม
โอ้ยมันสิตายก่อน
เบิ่งนำกันกับชีวิต อืมแม่ว่าเฮ็ดปลาให้แม่มาแต่ไสเกาะ
นี่ล่ะ
ได้ยินว่า
โอ้ยไปกำเอาปลาขอนอยู่นี่คืออยากกินป่นมันก็ดิ
เป็นกำลังใจให้ยายครับพี่น้อง
ป๊า
ได้ยินว่าขึ้นมา
ปลาหน้าดิ
ปลาเนาะ
ไปหาขนของขนมาก
หน้าของแท้ของแท้
พี่น้องใจช่วยกันกับเรา
ฮอดบ้านแล้วพี่น้องยายก็พักผ่อนแล้วนะครับ อืม
มาถึงบ้านพักแล้วขนของบัดนี้พี่น้อง